สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์มนทการ อาจารย์ประจำแผนกช่างยนต์ จะมาสอนเกี่ยวกับการตรวจสอบแบตเตอรี่ในรถยนต์ไฟฟ้า MINI EV ติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ ขั้นตอนการตรวจสอบแบตเตอรี่แรงดันสูง จะต้องถอดเครื่องประดับออกก่อน และจะต้องสวมถุงมือฉนวนป้องกันไฟ ขั้นตอนต่อมาทำการตรวจสอบรอยรั่วของถุงมือ ว่าถุงมือมีการรั่วหรือไม่ ทำการพับถุงมือลงมา เราจะสังเกตว่าถุงมือไม่มีรอยรั่ว หลังจากทำการตรวจสอบรอยรั่วของถุงมือเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการใส่ถุงมือทั้งสองข้าง หลังจากนั้นทำการตรวจวัดแบตเตอรี่ได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกทำการปิดสวิตช์กุญแจตำแหน่ง off ต่อไปทำการวัดแรงดันรวมของแบตเตอรี่ เราจะทำการปรับย่านมัลติมิเตอร์ไปที่ ดี ซี โวลต์ ทำการวัดแรงดันรวมของแบตเตอรี่ขณะที่ยังไม่ตัดไฟในระบบ ขั้นตอนต่อมาทำการตัด safety switch ต่อไปทำการวัดแรงดันรวมของแบตเตอรี่ ทำการตรวจวัดแรงดันรวมของแบตเตอรี่ ค่าที่ได้จะต้องเท่ากับ ศูนย์ โวลต์ ทำการตรวจวัดแบตเตอรี่ลูกที่หนึ่ง ทำการตรวจวัดแบตเตอรี่ลูกที่สอง ทำการตรวจวัดแบตเตอรี่ลูกที่สาม ทำการตรวจวัดแบตเตอรี่ลูกที่สี่ ทำการตรวจวัดแบตเตอรี่ลูกที่ห้า นำค่าที่ได้บันทึกลงในใบงานและสรุปผลการตรวจวัด ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ